สวัสดีครับ อยู่กับช่องกอเก่งเกิดมาซ่อมนะครับผม3 ทุ่มกว่าแล้ว เสร็จแล้วรีโวนี่ รีโวนะครับรีโว ล้างท่อรั่วไม่ดี ล้างห้องเครื่อง ส่งงานนะครับพรุ่งนี้เช้ารถขนเหล็ก แต่ นี้ ตอนสตาร์ทติดใหม่ๆนะพ่นโอ้โหพ่น สตาร์ทแรกๆพ่น รุ่นนี้นะรุ่นนี้เนี่ยปลั๊กหัวฉีด4สายเนี่ย แสนตอนแรกว่าแสนโลใช่ไหมผมไปดูเรือนไมล์140,000กว่าแล้วจะ150,000แล้วนะ อ๋อเนี่ยเวลาเราสตาร์ทเครื่องเย็นๆนะ เสียงไม่เพราะเลยนะครับมันดังเหมือนโซ่หน้าเนี่ย โซ่หน้าเนี่ยดังแกรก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  ลูกค้าที่มาทำกับผมเนี่ย ถ้าจอดรถข้ามไว้อย่างเงี้ย ข้ามคืนนะตอนเช้าสตาร์ท เสียงโซ่ตีข้างในน่ะแกรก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 เนี่ย พอเครื่องมันอุณหภูมิได้นะอย่างเงี้ยเสียงมันจะเงียบเลย เสียงจะเงียบนะดังแต่พวกหัวฉีด เวลาสตาร์ทเช้าเนี่ยเมื่อกี้สตาร์ทเครื่องเย็นๆเนี่ยมันจะไอระบายพ่นออกนะ แต่ตอนนี้ไม่มีละ มีนะมีหน่อยๆมองไม่เห็น มันต้องเอา ไฟฉายส่องถึงจะเห็น นี่นะ มาเป็นจังหวะเลยทีเดียวเชียว <laughs> แล้วสตาร์ทเครื่องเย็นเนี่ย เสียงไม่มีเพาะเลยนะ ดังกราวไปหมดเลยนะข้างหน้าเนี่ย ดังโซ่เลยนะโซ่ตีเลยแกรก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 ข้างหน้าเนี่ย ที่ผมซ่อมแล้วก็ได้ยินเสียงแบบนี้ตอนถ้าลูกค้ามาซ่อมแบบเครื่องเย็นๆนะ ลูกค้าก็บอกว่า เนี่ยเครื่องเย็นๆมันจะเป็นอย่างเงี้ยช่าง พอเช้าๆมันจะเป็นอย่างเงี้ยหรือว่าเครื่องเย็นๆอ่ะมันจะดัง แล้วเวลาเครื่องร้อนนะเริ่มอุณหภูมิได้เนี่ย มันจะเงียบมันจะเงียบ รุ่นเนี้ยรุ่นที่เป็นปลั๊กหัวฉีดเนี่ย เป็น4สายนะครับปลั๊กหัวฉีด4สาย ถ้าเป็นปลั๊กหัวฉีด รีโวรุ่นแรกไม่เป็นไม่ดังนะ รถเนี่ยรถอาผมเนี่ย Fortuner ที่อยู่บ้านข้างในเนี่ย ขับรถตอนเช้าๆนะมาเนี่ยได้ยินเลยแก๊ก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 มาเลยรถใหม่ๆนะครับ วันนั้นไปเปิดเครื่องแกดูนี่เครื่อง 2.4 นะครับแบบนี้เลยนะ ผมก็ไม่รู้นะมันเป็นเพราะอะไร 140,000แต่ตัวเก่าเสียงเงียบกว่านะตัวเก่าอ่ะ ตัวที่เป็นปลั๊กสายไฟ2เส้นอ่ะ อันนี้จะเป็นสี่เส้น4สายนะปลั๊กเดียว นะครับ ดังเครื่องดังนะ รถใครเป็นมั่งอ่ะ <laughs> เนี่ยเครื่อง อุณหภูมินี่ยังไม่ได้เท่าไหร่เลยติดได้ประมาณ ไม่ถึงชั่วโมงเลยนะ เนี่ย มองไม่เห็นแล้ว แต่มันก็มีบ้างแหละครับรถพวกนี้ถ้าไม่ดูแลดีๆเนาะ มีนิดๆหน่อยๆมันก็ไม่เท่าไหร่หรอกครับแต่อย่าให้มีเยอะ อันนี้เป็นรถที่เขาขนเหล็กนะผมว่าใช้น้ำมันเครื่อง ผิดเบอร์ด้วย ตั้งแต่มาแรกๆแล้ว เนี่ยรถขนเหล็ก เจ้าของเดียวกันกับรีโวคันสีขาวนะถ้า FC ได้ดูก็ จะเห็นทรงเดียวกันนะครับคันนี้สีเทา คันที่ วิ่งมาแล้วดับ คันนี้แหละ วิ่งแล้วดับผมรื้อยกถังนะยกถังน้ำมันลงมาเนี่ย คันนี้เขาเปลี่ยนลูกค้าเปลี่ยนกรองมาเองนะครับเปลี่ยนกรองมาเรียบร้อย แล้วก็วิ่งไปดับ วิ่งไปดับวิ่งไปประมาณ6 กิโลหรือ10 กิโลเนี่ยแหละแล้วก็ดับแล้วก็ลากมา ผมก็บอกเอาไปใช้ก่อนผมไม่ได้คิดเงินนะ ผมบอกเอาไปใช้ก่อนทีนี้มันไปดับไงก็เลยลากกันมาใหม่ ทีนี้ยกถังลงนะครับมันเป็นขี้ตะไคร่น้ำเกาะนิดเดียวเอง ทำให้เครื่องดับ พวกนี้ถ้าน้ำมันดูดขึ้นไม่ทันดับเลยนะ มันจะดับปุ๊บลงไปเลยสตาร์ทปุ๊บปุ๊บดับสตาร์ทปุ๊บปุ๊บดับ เนี่ยจะเป็นอย่างนี้แหละ แต่รุ่นเนี้ยตัวเนี้ย ไม่ความรู้สึกผมนะ140,000เนี่ย เสียงเครื่องมันไม่เพราะเลยอะ <laughs> เสียงเครื่องมันไม่เพราะเลยอะมันไม่สมกับเป็นโตโยต้า นะครับอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะ ที่ผมทำรถ ผมไม่ได้ว่าเครื่องไม่ดีนะ ผมว่ามันดังอะ <laughs> นะครับผมคิดว่ามันดังนะครับ มันถ้าเทียบกับตัวเก่าอ่ะ มัน ตัวเก่าจะเงียบกว่า รีโวตัวแรกอาจจะเงียบกว่าตัวนี้จะดังนะครับ เดี๋ยวไว้มีรถคอกอ่ะรถคอกที่วิ่งปลาเนี่ย ถ้าเข้ามานะเดี๋ยวผมจะเทียบให้ดูเนี่ยฟังเสียงไว้เนี่ยมันจะดังแตบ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 ล็อกแรกล็อกแรกล็อกแรกอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลย อันนี้ก็ล้างห้องเครื่องนะครับส่งงาน ล้างท่อรั่วไม่ดี ประกอบเสร็จแล้วก็ล้างห้องเครื่องส่งงานนะ สามทุ่มครึ่ง นะครับเสร็จสตาร์ทเครื่องแล้วก็ติดเครื่อง ดูน้ำนะครับเพราะว่า เวลาเรารื้อพวก ชุดระบบน้ำ EGR เนี่ย น้ำมันจะออกนะครับอันนี้ก็คือเปิดระบายไว้ติดเครื่องระบายไว้นะครับ ก็คือเราล้างเครื่องอ่ะตั้งแต่ก่อนสตาร์ทเลยนะประกอบท่อรั่วไม่ดีเสร็จแล้วก็ล้างเลยนะครับล้างแล้วก็พ่นเคลือบ แล้วก็สตาร์ทนะครับ ทิ้งไว้ เพราะว่าถ้าเราสตาร์ทแล้วรอให้มันร้อนแล้วพอไปล้างเครื่องเนี่ยมันร้อนนะครับเครื่องมันร้อน ก็เลยล้างก่อนแล้วก็สตาร์ทเดี๋ยวค่อยดูทีหลังว่ามีอะไรรั่วไหมอันนี้ไม่มีรั่วแล้วนะเพราะว่าผมเช็คดูหมดแล้ว ไม่มีรั่วแล้วก็คือเดี๋ยวตอนเช้าเขามาเอารถนะเราต้องใช้รถ ก็เลยต้องทำให้เสร็จภายในวันนี้นะครับ อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ เขาก็เอาไปวิ่งเหล็กต่อเอาไปขนเหล็กนะ คันนี้ยังเป็นยาง XCD นะ เนี่ยคันนี้เป็นยาง XCD นะครับ มิชลิน XCD นะครับ แต่อีกคันหนึ่งคันสีขาวนี่ จะเป็น ยางโอตานิยางใหญ่ยางรถโฟล์คลิฟต์ <laughs> ยางใหญ่เป็นยางรถสี่ล้อกลางอ่ะสี่ล้อกลางคอ 17.5 นะครับ คอ 17.5 หน้ายางอย่างแข็งนะคันนั้นนะแบกเยอะนะ แต่รถเพิ่งแสนโลแต่คันนี้140,000แล้ว คันนี้140,000แล้ว เดี๋ยวส่งงานนะครับเจ้าของรถชอบขับวิบาก <laughs> เจ้าของร้านเหล็ก เมื่อก่อนแกไม่เคยมาซ่อมกับผมนะ คือถ้าเราแก้ปัญหาให้เขาได้เนี่ย เขาก็จะติดเรานะครับเขาติดเลยคือมีอะไรก็จะให้ผมทำตลอด ตอนนี้ก็คือมีอะไรก็จะเอามาให้ทำแล้วก็เดี๋ยวคันนี้มาล้างท่อดีเสร็จนะเดี๋ยว อีกสักพักหนึ่งก็คันขาวคันสีขาวก็จะเอามาให้ล้าง อันนี้เห็นเขาบอกว่าไปดู6ล้อแล้วยังไม่เห็น6ล้อเลย <laughs> นะ ขอบคุณมากเลยนะครับสำหรับการรับชมนะครับ ช่องโอเก่งเกิดมาซ่อมนะฮะอู่สุพจน์ออโต้สวิตนะครับ 0929712788 ก็4 ทุ่มน่าจะ4 ทุ่มแล้วนะตอนนี้เพราะ ทำคลิป คุยสักพักเนี่ยก็ตอนทำรถเสร็จก็3 ทุ่มครึ่งกว่าๆแล้ว ล้างห้องโครงเครื่องกว่าจะได้สตาร์ทนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะประกอบ ฮีโน่นู่นคันนี้ก็มาอีกแล้วนะครับมาใหม่อีกแล้วนะ เนี่ยมาใหม่อีกแล้วนะครับ1 คัน <laughs> ปัญหาลมรั่วนะฮะลมรั่วไม่รู้รั่วตรงไหนน่าจะคอท่อดีนะรั่วนะครับ ขอบคุณอีกครั้งนะฮะสำหรับการรับชมนะครับผม รีโวส่งงานนะจ๊ะ โอ้ ยังไม่ได้ไปหาอะไรกินเลยนะ ขอบคุณมากเลยครับสวัสดีครับ